โคโควาโกชิกิวะสึเมระโคโควาโกชิกิวะสึเมระ
กลัวจังเลย
เออ
โคโควา
ไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้ว
โกชิกิวะสึเมระโคโควาโกชิกิวะสึเมระโคโควาโกชิกิวะสึเมระโคโควาโกชิกิวะสึเมระ
เฮ้ยรอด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 อืม
เฮ้ยพลาด
อย่าสวยแล้ว
ท้าย ห้านาทีสุดท้าย
ผมเสร็จแล้วครับ
เออ
อืม
อะไรวะ
เขารอด
นายก็พยายามเข้าล่ะ
สามนาทีสุดท้าย
เสร็จแล้วครับ
แรงกันดี
ดึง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  ดึงคนหนึ่ง
แรงกันดี
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ขยับขยับครับครับครับ
ดึงดิเร็วเร็ว
ช่วยกันดึงช่วยกันดึงช่วยกันดึงเร็วนิดเดียว
นายแพ้แล้ว
ไม่นะ
yes yes ฉันชนะแล้วนะ
เป็นไปไม่ได้
ฉันชนะแล้ว
จริงปะเนี่ย
จริง
เอาอีกสักรอบเปล่า
บ้านายพนาหมดหน้าตักนี่ผู้คุมยี่สิบลูก
อ่าให้ไม่ได้อย่างนี้สิ
นายตายแน่
เอ่อนายก็เดา work to เดา
ใช่ใช่อัลกอริทึมของนายอะในสมองอะ
เออนายทำมากี่ปีเนี่ยโรงงานกระจกอะฮะไปดินายเดาเลย work to เดา
เฮ้ย
นาย
เขาตายแล้วเลยอัน
เขาตายทำไมอะพี่
และนี่คือเกมสุดท้าย เกมปลาหมึก กติกาเสริมสามารถฆ่ากันได้
แกตายแน่
ก็มาดิครับ
ฟันให้โดนดิ
ก็แกยืนนิ่งๆดิพี่ เฮ้ยพี่ยืนนิ่งๆดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ผู้ตรวจราชการลับ